ชนะเอาคือยังไงเนาะ ขอลูกจอดโอ้โหตีติดในสนาม ลุงชาลีตีออกเลยโอ้โหนี่ครับซัดคืน
ไอ้เหี้ยนี่เอาเก็บ
ขอตีไม่ออก อ๋อยกมาตีออกรับ2แต้มคะแนน
ที่เดิมเลยวะ
คอร์สไหวไหม ลุงชาลีบวก2เลยนะเนี่ย 2-0หมายแรก
เหมือนเมื่อวาน เข้ามือแล้วลูก
แตกไหม
ได้ ลุงชาลียกมาลูกนี้
แรง
สวยใช้ได้อยู่
แรงเลยดิอยากอยู่ข้างหน้า
มาแล้วสวัสดีครับ วันนี้แข่งเดี่ยวครับ คอสเจอกับลุงชาลี วันนี้หนูไปแข่งมาได้ที่1เก่งครับ คอสยกขึ้นมาลูกนี้สวยกว่าครับโอ้โห แข่งวางแล้วครับ
ซ้อมทั้งวันอ่ะวางแบบเนี้ย
ตรงนี้เลยใช่ไหม ลุงชาลีลูกนี้ ลากแก่นมาโอ้ย
ลากแก่นไปนู่น
วันที่2ผมไปแข่งสู้ๆครับ ลุงชาลีเอาคอสน่าจะวางมาเอาแต้มครับ รีวิวที่ตี shooting ได้ไหมได้ครับ
ไม่ยอมลากไปวะเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็ เดี๋ยว เมื่อเย็นๆเดี๋ยวจะตีใหม่ครับ ตีเมื่อคืนคอร์สก็ได้34คะแนนครับคอร์ส นี่ครับวางดีครับ2แต้ม
แทรกด้วยไง
ส่วนแก้วได้19หรือเปล่า คอร์ส3เต็มเอาแซงลุงชาลีแล้วครับ3-2ครับ
สามเต็ม
ลุงชาลีได้ความเก๋าคอร์สได้ความสดครับ
สามเต็มวะ
3เต็มสวัสดีครับ เอาเล่นริมเส้นบ้างฮอต
แกนทับเส้นเลยอ่ะ
เอา
ได้อยู่มันอยู่ข้างในน้ำ ยิ้วกูโยนแก่นทับเส้น
เล่นไหมลุงชัย
แต่มัน
แก่นทับเส้นนะครับ
โดนแก่นก็ออกอ่ะ
เอาสวย ผมแข่งได้ที่1เก่งครับสวัสดีคนดูทั้ง500คนดูนะครับ ลุงชาลีลูกนี้ออก
กินขวาเลยดิ
ลุงชาลีลูกนี้ออก เอ้า <laughs> นี่ครับคอสบ่อน้ำมันครับคอสบอกบ่อน้ำมัน ลุงชาลีลูกนี้ไม่ออกโหวางมาเปลี่ยนด้วย
ตายตายไปว่าใกล้
ลูกสุดท้ายทำพิษ วันนี้หนูไปแข่งชนะแต่ยังไม่ชนะอ้าวคือยังไงเนาะ คอสลูกจอดโอ้โหตีติดในสนาม
ตามตาม
3เต็มครับ3เต็มแล้วนี่ครับวางตรงนู้นก็ได้ครับเพราะว่า ลูกลุงชาลีออกหมดแล้ว ชิงแชมป์ผมแพ้เป็น6-2ครับขอนำขาดเลย โอ้โหคอส
ตีขาด้วย
นี่ครับตีคาในสนามด้วยครับเมื่อกี้ ขอบคุณที่ส่งของขวัญนะครับ เอาจุดเดิมเลยคอส บ่อน้ำมันลุงชาลีบอกคอสบอก บ่อน้ำมันครับ เดี๋ยวหนูขอตัวไปซ้อมเปตองก่อนโอเคครับ ลุงชาลีสวยครับเปลี่ยน ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจยังไม่ออกคอส ลูกท้ายขึ้นมาคุม ดีด้วยครับ คุมใกล้เคียง
ตีติดเข้าสามเต็ม
ลุงชาลี
วางหน้าวงแม่งได้สาม
ยังลุงชาลีได้1อยู่ครับ ลุงชาลีตีออกเลยโอ้โหนี่ครับซัดคืน เอาครับเป็น 4แล้วครับลุงชาลีบวก2นี่ครับบอกแล้วลุงชาลีเก๋า
4-6 6-4มีแค่นี้เหรอ
กตีโดนอ่ะ
โอมกินมาม่าเหรอ
สควิดเกมครับ
อร่อยไหมโอมมาม่า
อะไรนะ
ยังไม่ได้กินเลยครับ คุณซื้อมา
ไม่มันก็รสเดียวไม่ใช่เหรอ
มันมีหลายรส
อ๋อเอาได้ไหมลุงชาลีใกล้ไปไหม
ที่กำลังเดินออกไป
ชี้อยู่ไหน เอาชี้เป็นไรทำไมวันนี้เศร้าจัง
โดนเบาอีก
รู้ไหมทำไมมาช้า
ทำไม
กู
สวยคอสเปลี่ยน
เรียกอะไรปะอันนี้ว่าใครขับเกิน11ต้องลงไปเข็นรถ ขับมาเรื่อยๆ
ลุงชาลีเหนือ เมฆครับวางมาสวย
มีเข็มปะวะ
เนี่ย
เกมไอ้เหี้ยนี่เอาเข็มกู
ขอตีไม่ออก
ฮะ
ตีติดเหรอเอาตีติด
ที่ติดครับ
เบิ้ม
นึกว่าตีไม่ออก
เต็มใบ
อ๋อเต็มใบ
ยังไม่ตาย
ลุงชาลีวางมาคุมครับ
ตายแล้ว
เอาคอสว่าไง โรงเรียนเทศบาลคลองตำหรุครับ อ๋อยกมาตีออกรับ2แต้มคะแนนขยับห่างเป็น 8-4ครับ
สี่ครับ
4 8 4
8-4ครับลุงชาลี
ไหวไหม
ลุงชาลี4ครับคอส8
อืม ไหวไหมน้องไหวไหมน้อง
ซ้อมต่อไปผมเล่นกับโอใช่ไหม
อยากโดนแบบสะอื้นอ่ะ
ต่อไปผมเล่นกับโอใช่ปะ
เล่นไปก่อนมันจะมีตี
ไอชี้
พักก่อนก็ได้
โดนอยู่
อะไร
อยากสะอื้นว่ะ
อ๋อ
อ๋ออยากจะอื้อแบบติดมาละ
นี่ครับคอร์ส
อยากสะอื้นอ่ะขนาดเข้าอย่างเงี้ยดูจะสะอื้นได้ไหม
ปึ๊บ
ขอร้องอ้อนวอนแล้วเลยอยากสะอื้นมาก
ทำไมอ่ะ ตอนแรกใครนำ
โรงเรียนประจำหรือเปล่าครับซ้อมทุกวันไหมซ้อมทุกวันครับ อีก2 วันเนี่ยจะไปแข่งแล้วครับที่สุราษฎร์
ติดแล้วกูวางได้เลยว่ะไม่ได้เลย
เฮ้ยแรงกันวะ
ลุงชาลีลูกนี้เปลี่ยนห่างๆไหม
เว้ย
หลุดพี่หลุด
ไอ้คอส คอสรอดด้วย รอดไป ลุก
มันเลี้ยวออกไปได้ไงวะ
รอดแล้ว
ชาลีโอ้โหคอร์สครับขออภัยครับตี ตัดอย่างเดียวครับคอร์ส
นี่มันลูกเด็กสากลนี่หว่า
โอ้โห คอร์ส
ส่วนคนนี้นั่น
โดนรับหนึ่งติดรับสอง คอร์ส เปล่าครับโรงเรียนทั่วไปครับ ธนากร โรงเรียนทั่วไปครับไม่ใช่โรงเรียนประจำ
58นะ
58เอาลุงชาลีขยับมาแล้ว58
ไม่แปลก
คอร์ส
ไปเยี่ยมเพื่อนหน่อย ไปเข้าน้ำเพื่อนหน่อย
เอ้า กลัวเหรอ
ไม่มีเพื่อนไป
อ๋อ
ไปเพื่อน
นึกว่ากลัว ทีหยด
ไม่น่ากลัว
สวย10 เต็ม 10
อยากดูพระเนาะ
แซงเปลี่ยนครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยมันเลี้ยวไม่เลี้ยวออกวะ ผ่านทางนี้ไม่ค่อยตรง
ยังไหมหรือว่าเปลี่ยนแล้ว
ให้ไปถึงก่อนค่อยมากิน
ยัง
ยังไม่เปลี่ยนคอส
เข้าสามเต็มอะเกม
สวย2 แต้มอีกแต้มเดียวเกม
สอง
เดี๋ยว
จังหวัดอะไรจังหวัดชลบุรีครับ เกมเอาชี้มาแก้มือ
ไม่เจมส์ตีลูกบอล
วางเลยคอส มั่นใจ
ติดบน
ติดบนเอาขึ้นแท่นขึ้นแท่น10-5เอา10สะอื้นหรือเปล่า <laughs> ลุงใจ ชี้10-0ได้ไงชี้เป็นไปได้ต่อให้หลับตาโยนก็ชนะแล้วมั้ง อ๋อคอร์สชัวร์นี่หว่า คอร์สเอามุมนี้เลยลุงชาลี โอ้โห เอา ลุงชาลีต้องตี ไม่ออกยังไม่ตุยครับยังไม่ตุย
ผมแถมให้ก็ได้ไปเกม13ไปกูพิเศษเลย
ได้
แถมให้แถมให้
เอา
แถมให้แถมให้
เข้ามาหมดเกม
โอ้โหไม่แม่งเลยจริง
ตี
ตีไม่ได้
ตีไม่ได้
น่าจะคัดอะ
ตีไม่ได้ตีไม่ได้
ที่มันโดนมันกิ้งกลับไปอีกนะ
โอ้โห2 แต้มเอาขึ้นแท่นแล้ว12
เปลี่ยนแก่นเปล่าแก่น
2-5 พี่
เปลี่ยนแก่นชัดๆหน่อย เปลี่ยนแก่นส้มๆเลย
แก้ไม่ได้จริงเลย
12 ครับ12ผมจะไปซ้อมกับครูได้ไหมครับผมอยู่จังหวัดชลบุรีมาได้ครับมาแลกเปลี่ยนฝีมือครับแต่อาทิตย์หน้าครูไม่อยู่นะฮะ
เอออย่างเงี้ยแก้ยากเลย
ได้ สวย
เปลี่ยนนี่จากหลังตี้อ่ะ
เปลี่ยนเอาสมใจแล้วคอสอยากตีอ่ะ อยากตี
ตาม
ยังไม่เปลี่ยน เย็นตาโฟเหรอวันนี้ ทำไมชอบกินมาม่ากันทุกวันมันอร่อยเหรอ
มันประหยัดเงิน
คาครับคาครับ
ใส่คาคอส
คาครับ คาครับคาครับคาครับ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 คาครับ คาครับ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 คาครับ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 คาครับ ครับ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 เกมครับเกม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 ครับเกมเกม
วัด
เกมเหรอ
เกมครับ
ลุงชาลี
ไอ้ยังพี่เดินแบบเราก็น่ากลัว
ในเกมดูคน
วัด
แก้
ลูกผมเนี่ยสองลูกเนี่ย
วัด
นี่ลูกนี้ชนะอยู่มาดูข้างหน้าก่อน
ไอ้เหี้ยพ่อผมได้12อะไร
เออเกม
12ก็เป็นในเกมแล้ว
แก้เดียว
เอาลุงชาลีแก้กับชี้ไหม
อะไรพี่เนม
เอาไปแก้เอาเก่ง
เรียกกูขี่รถเข้า
อ๋อ
เล่นแล้ว
ตัวตีนอ่ะ
พอแล้วเหรอ
ก็ขี่ปกติป่าวะ
โอ้แพ้อะไรสิบสะอื้นมาแล้วยังร้องอีก
ทางโค้งอ่ะเนี่ยอะไรกูให้มึงกินขนมน่ะ
ได้กินได้
เออ
เอาโยนก่อนเลยเอา
เอาให้ไม่หน่อยมันคาใจอะลุงชาลี มันบอกว่าเมื่อวาน10-0เปลี่ยนไปได้ไง
เล่น
เอาชี้มาใหม่ชี้
ไวเลยนะ
พ่อซื้ออะไรกินครับ
ได้ ขอพักก่อนก็ได้
เลยแล้ว
ชี้
เอ็ม
เลยชี้แบบนี้ไม่น่าล่ะ
ไม่แดกกล้วย
ขอครึ่งหนึ่ง
แนมว่าแดกกล้วยไหม
สวย
ไม่กินไม่แดกไอ้เหี้ยกูขับรถโคตรน่ากลัว เอ้ยภูเขาโคตรน่ากลัว เว้ยทางโค้งอ่ะแม่ไม่เบรกแม่งใจมาเลย
ชี้
ไปไหน มา
เอา3เต็มนะเนี่ยลุงชาลีเฮ้ย เอาเก็บขยะกูด้วย
ไปด้วย
<laughs> ก้าวเร็วเร็ว นั้นด้วยนั้นด้วย ขยะตรงนั้นด้วย ขยะตรงนู้นด้วยไม้ด้วยเป็นอันตราย เอาไม้ออกด้วย 3-0เอาชี้เอามาตั้งใจหน่อยชี้ สวย
จะทำความดี แต่ขยะเสือกหนีซะก่อนนะ
ห่างๆชิ
ฝั่งนี้ก็สองเที่ยวแล้วเนี่ยโดนแต่ไปแต่ข้าง
คือ
ชิ สวย10 เต็ม 10ลูกนี้ครับวางดีครับ ลุงชาลียังไม่ตีครับ ลุงชาลี ยังไม่ตี
ไหนไม่มี
เอาชี้3เต็ม
เอาตามเข้าไป
สวย 2สวยไม่ถึง2เท่า ไอ้2-3 2-3 ซูชิ2ลุงชาลี3ครับ
สองเที่ยวแล้วลุงโดนไหมรู้ดอกไปดีกว่า
อากาศเหมือนเย็นๆนะครับอากาศ
ได้
ได้ไหม
เมตรอ่ะ
เสียปาก ปากเป็นแผล
สวยกว่า
เจ็บไหม
ตีเปลี่ยน
ไม่ตายอีกโอ้ย
เพิ่มมีน้ำเก็บไหม
เฮ้ย โอ้ดูเลี้ยวออกข้าง
อยากเจอกับลุงชาลีอ่ะไม่ได้เจอนานละ จะเก่งแค่ไหนเดียว
ชี้ได้กี่แต้ม
สอง
2เอา4-3นำแล้วครับซูชิโอ้โหเห็นคลิป ยอมแพ้เลย
เจอจังเลยลุงชาลีน่ะ
มีแต่คนอยากเจอลุงชาลีหมดเลยอ่ะ
เห็นเขาบอกว่าเก่งหรือเปล่าให้ดู
ชิ ห่างอยู่ชิ ลุงชาลี เปลี่ยน ชิตียกไม่ถึงครับ ตรงนี้เปลี่ยนครับลุงชาลี
ถ้าใครไม่เปียกบ้าง
โอ้กินอะไรอ่ะ กินสองกะลาเลย
ฮะ
กินอะไรมันมีสองกะลา
ได้1แต้ม1หรือ2
เดียว
แต้มเดียวเป็น4เท่าเกมเท่าไหร่เกม11ครับ เกม11ครับคุณ
กินไม่อร่อย ไอ้พวก
คุณพุทธ
กลิ่นมะพร้าว
ผมไม่กินอ่ะ
ลุงชาลีโอ้โหสวยชิเอา ลูกนี้วัด
ไออะไรวะ
นั่นแหละเออไม่เอาไม่เกี่ยวเอาตัวกูไม่ เรา บอกเอ็มให้หน่อยว่า
หายแล้ว
โอ้โหนี่ครับ10 เต็ม 10ครับตีบางแก่นแบบนี้ตีติดครับ โอ้นานๆเห็นชี้ตีติดทีครับ
บอกเขาหน่อยว่าแบบหมด หมด
ตีแบบ โอ้ให้คะแนน10 เต็ม 100ก็ยังได้ครับลูกนี้ลุงชาลีสกิดเปิดทางครับ
ใช่ไหม ไอ้คอสยังบอกว่าโรงเรียนเรา
แข่งกับคู่หรือแข่งกับซูชิครับ ก็แข่งกับลุงชาลีครับ อันนี้ลุงชาลีครับเสื้อดำครับ
ใหม่เหรอ
กางเกงยีนลุงชาลีส่วนคนนี้ครับเสื้อแดง ซูชิครับ โรงเรียนอะไรครับเผื่ออนาคต
ไม่ต้องโกหกก็ได้คนโรงเรียนเราก็ได้
ได้เจอโรงเรียนเทศบาลคลองตำรวจครับ
แต้มเดียว
แต้มเดียวอยู่ชิ
หนึ่งมันพูด
ยังลุงกี้
ยาวเลยกูเอาเด็กโรงเรียนเรา
เอายังไม่หมดเหรอ
ยังไม่หมด
มาบอก ขนาดรอบแล้วที่มันทิ้ง
อ๋อคุณพุทธเกียรติอ๋อขอบโอเคครับขอบคุณนะครับคุณพุทธเกียรติ
จริงมันต้องตีเปิดทางก่อน
พุทธิเกียรติเหรอพุทธิเกียรติ
กูไม่มีเฟซกูไม่รู้จักมัน
เป็นไรห้า
พุทธิเกียรตินะครับ
เป็นไร
ที่ส่งของขวัญให้ด้วยนะครับเมื่อกี้ส่งให้เยอะเลย
ใหม่
ลุงชาลีชื่อเท่มากนี่
ลุงชาอร่อยครับ
เอ้ยหนีบปาก
ลอยไม่ลอย ลอยไม่ลอยก็เธอ
พี่เสื้อแดงอายุเท่าไหร่อ่ะพี่เสื้อแดงน้องซูชิครับอายุ13อยู่ม.1 อยู่มัธยม
ไม่
ไปซ้อมแข่งเหรอใช่ครับ จิ เปลี่ยนไหม
ครับ
เมื่อกี้5-4ใช่ไหม
เอาดี เอาดีของใคร ไม่รู้อ่ะเคยทำ เกี่ยวไม่ใช่
ชี้ยกขึ้นมาโอ้โหชี้หน้าโล่งนะ เช้ามางก็ซ้อมมาแล้วชี้
ลุงผมขอเจอกับลุงตา
แข่งรายการอมตะครับซูชิแข่งรายการอมตะของโรงเรียนสุขบด ลุงชาลี2ไหม
ไม่ได้กูก่อน
3เลยเหรอ
ได้
3เต็มเป็น
ห้า
7-5ชี้หน้าโล่งอยู่นะเมื่อกี้วางเข้ามาง่ายๆ ซูชิเตรียมไปแข่งอมตะครับซูชิ ได้ครับลุงชาลีวางได้ ลุงชาลีจอมไหลของเราครับนี่ครับ จอมไหลจอมย้อนครับ
เจ็บก็เลย เจ็บ ไปรถล้มนะ
มีไปแข่งที่ไหนที่สุราษฎร์ครับ
ไอ้ตรงนี้ไม่มาปลูกอ่ะ
ล้มปุ๊บ วิ่งปุ๊บไปแล้วเว้ย
เขาเหลือทางรถไว้เข้าเผื่อรถเข้ามาเทหินอะไรเงี้ย
กูไม่เคยถีบรถล้ม
ก็ปลูกผักไปนะ
กูไม่เคย กูเคยแต่ล้มจักรยาน
ชี้ตีแก่นเลยเหรอ เล่นใหม่ครับ
โอ้ โหให้
ฮะ คือ
ใคร ขี่มาเลย
ก็บอกว่าไอ้
ตอนแรกกูแบบ
มาสอนเปตองก็บอก
พี่โก้ให้หน่อยพี่โก้ให้หน่อยพี่บอกพี่ไม่บอกอะไรพี่กินแบบ
เขา
น่าได้จ้ะ
โอมอย่าไปไม่
ไม่งั้นพี่ลองดู
ไม่งั้นอะไร
How are you
ลอง ดูแหละ
สบายดีครับ How are you สบายดีครับผม โหดจัดเลยตีแก่นออก <laughs> ตีแก่นออกเล่นใหม่สวัสดีครับ
เขาเพื่อนอ่ะ
จิ
เดี๋ยว
เนี่ยชี้เห็นไหมลูกวางชี้ไม่ถึง
กูใส่มาตั้งนานกูเพิ่งรู้ว่าตัวนี้มีกระเป๋า
ใครวะเนี่ย
ถึงเลยลุงชาลีผมว่าไม่ถึง
ไม่ถึงอะ
ไอ้มันใส่แบบเนี้ยมันรู้สึกเป็นผู้หญิงอะเป็นผู้หญิงแบบ
หลังเยอะ
100% อะ
ผมก็ไปแข่งสุราษฎร์เจอกันนะครับ
ขนมตั้งเต้า
พูดอะไรวะ
ยัง
ยังไม่ถึงนะชิเนี่ยหน้าโล่งชี้แค่ปล่อยไหลมาเฉยๆตกหน้าแล้วไหลมาตกแล้วเดินมาหน้ามาน่ะ
ขนมตั้งเต้าในการเรียนอะใช่เลยอะ
ชี้
น่าอร่อยมากเลย
ลูกมันง่ายๆเอง
กดดันนี่
บางคนแบบ
กดดันตัวเองวางติดพื้นอ่ะ
จบตั้งนานแล้วลูกเนี้ย
เป็นไงน่ากินไหม
เปลี่ยน
อุ้ย
สวัสดีคนดูทั้งเกือบ400คนดูนะครับใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้นักกีฬาครับ
ลุงลีไม่ตีอะลุงลี
ลุงชาลี ยังไม่เปลี่ยนลุงลี
เลยแล้ว
เหมือนมาม่าผัดกะเพราเลย
เลยครับเสีย1แต้มเป็น6-7
เลี้ยวออกไปดิดูแม่ง
อร่อยไหมเนี่ย
สูดเข้าหน้าตัวเองอีสูดเข้าหน้ากู
เกมยังผมอยากเจอเหมือนชาลีแล้วเฮ้ยผมเจอก่อนไปได้อะ
ดูดิ หนูก็ได้อ่ะ
ให้พี่ลงแทนว่าเดี๋ยวพี่ไปตักผมลงก่อน
ไปแข่งที่สุราษฎร์ใช่ครับเจอกันนะครับคุณหนูอ่ะ ใครไปแข่งสุราษฎร์เจอกันนะครับเสือเนมไปไหนเสือเนมอยู่ข้างสนามครับ เสือเนมเพิ่งแข่งเดี่ยวจบไปครับ
เนี่ย ไอโอมกูก้าวลง
ได้ชี้ได้
สามคนให้เล่นหกลูกคนเดียวมึงไหวป่ะ
ลงคู่ มาไลฟ์นานยังประมาณ น่าจะครึ่งชั่วโมงครับ
เนี่ยจอมไหลพี่แท้ดู
จอมไหลครับลุงชาลี โอ้ย
ไปได้เหี้ยบอลเหี้ย ไปไหน
คือเมียเป็นกาวไปหาแต่งตัวโคตรหล่อไปเดินไปเที่ยวไหนมา
ที่ของ แล้วของอ่ะ
ยัง
เพื่อน
ชิ
เพื่อนเพื่อน
ตีให้ดูหน่อยดูจังหวะค่อยครับดูจังหวะยังไม่เปลี่ยน
ไปไหน
ยัง อ่ะเพื่อนเข้าไว้ใจ
เยอะ ลูกขาวได้เยอะ
เนี่ยเห็น
ตอน
เปลี่ยน
อ่ะถ้าเรานี้วานไม่เปลี่ยนไม่เสีย
เออลูก กลายเป็นอันนี้อบแห้งไปแล้วกู
อะไรวะเนี่ยเจ็ดตามอ่ะเจ็ดเท่า
ขอโทษ
7 เท่าครับ7 เท่าลุงชาลี7ซูชิ7ครับ
ผมบอกไปแล้วครับผม ลงมาแล้วผม
บอกอะไร
มาไว้แพ้แม่มันตาม
ฮะ ปัก
นี่ชิดเล่นละเอียดหน่อยดีแล้ว มีโอกาสแก้มือลุงชาลี 7-7 แล้วไม่แน่
แข่งกี่ทีก็ชนะ
ผมไปแข่งที่หนึ่งที่อยุธยาแข่งได้ที่หนึ่งเก่งครับยินดี เล่นกี่แต้มเล่น11 แต้มครับ ชี้สวยใช้ได้
แจ็คเป็นคนดังเลย
เลย ระวังนะคอต <laughs> เคยไหมก็
ก่อน
สวยครับลุงชาลีลูกนี้10 เต็ม 10ไปเลย อยากเห็นเสือเนมตี เดี๋ยวต้องรอดูเสือเนมลงเล่นครับ
เขาบอกว่าเป็นประตูให้หน่อยดิ
ตัวเห็นปล่อยเข้า
สี โอ้โห ติดรับ2 แต้มครับ นี่ครับชี้เมื่อวาน พาทายลุงชาลีครับนำ10-0แต่แพ้ลุงชาลี11-10ครับโอ้โหชี้เข้าหมดขึ้นแท่นครับชี้ วันนี้น่าจะแก้มือสำเร็จครับ จะได้นอนหลับฝันดีเมื่อคืนนอนฝันร้ายทั้งคืนเลย
เอา10แล้ว
ชี้10ครับ10-7ครับ เอาครับชี้นำลุงชาลีแล้วครับ
แกหนึ่ง
ไปสุราษฎร์วันไหนไปวันพุธหน้านี่ครับที่จะถึงครับวันพุธที่15ครับเดินทางสวย ชี้ ลุงชาลีลูกนี้ เปลี่ยนครับโอ้โห10 เต็ม 10เอาครับชี้จะตีครับ ชี้ตีติดนะครับโอ้โหตีติดดีครับตีตกหน้าแต่ลายมันตรงดีครับขอบคุณคุณเพชรนะครับผมแข่งที่สมุทรสาครวันที่19ลุงชาลีลูกสุดท้ายว่าไงเรียบร้อยเก
มาลุงชาลีเจอผมหน่อยมา
ม
น่ะดูโอ้เจอชี้ก็ได้มา
อ้าว เจอกับชิก็ได้มา ลุงชาลีไปเตะบอลแล้วครับ ถือว่าซูชิแก้มือหายกันครับ วันนี้น่าจะฝันดีแล้วครับชิ วัดศิลป์ศรีมา
เฮ้ย ฝันยังสลายอยู่เลยนะ 10-0 อ่ะ
ยัง
ไม่รู้ว่าแข่งกับลุงชาลีทีไรไม่เคยฝันทุกที
<laughs> นี่คอร์ส ลุงชาลีแพ้ทางคอร์สครับ
ตีแม่นล็อกเข้าดีหนูได้ลงบ่อมัน
เข้าดีตีแม่นคอร์ส
ลงบ่อมันหนู
เล่นแต่บ่อน้ำมันใช่ไหม <laughs> นี่ครับชี้โอ้โห
เหนียววะ
หนูไปสุราษฎร์วันที่15เหมือนกันครับครูไปวันที่15เหมือนกันวันพุธ พี่โอมหล่อจังโอ้โห โอมตีสวนติดคืนครับ
เย็นโอ้มัน
อ่า
แม่มาหา
เฮ้ย ปื้มไม่ก่อน
คุณนึกว่าสาวไหนดีใจหมดเลย นึกว่าเป็นสาวแบบ ที่ไหน
เอ้ยโอมถ้าแม่มาอันนี้กุฏิไม่รู้แต่ถ้าสาวคนนี้กุฏิรู้เลย
<laughs> ถูกต้องนิว เอาไหมเล่นเนี้ยเล่นไหม อันนี้เล่นจริงใช่ไหม
เออ คุณเล่นสองคู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนไปไลฟ์แอปฟ้าให้นะครับ ฝากไปติดตามแอปฟ้าด้วยนะครับชื่อช่องครูสันตินะครับ เดี๋ยวไลฟ์สลับกันบ้างนะครับแอปฟ้านะครับ
SOS
แอปฟ้า ตามไปเจอกันที่แอปฟ้านะครับ ครูสันติขอบคุณมากนะครับ
ตลกไง